ตึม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  ผลงานชิ้นเอกไม่ถึงตรงนี้เฮ้ยเดี๋ยวตากแดดนานไม่ได้เว้ยเดี๋ยวต้องหาที่ร่ม หาที่ร่มเข้า ประมาณนี้แล้วกัน เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับสู่ The Infected กันแล้วนะครับเข้าสู่ part ที่31กันแล้วนะครับก็ใกล้จะเท่ากับซีซั่นแรกที่ผมเล่นไปนะครับซีซั่นแรกน่าจะมีอยู่ประมาณ31 part นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ <laughs> ถ้าใครยังไม่ดูซีซั่นแรกก็ไปรับชมได้เลยนะครับมาก็ The Infected เหมือนเดิมครับเข้าไปดูใน playlist ได้เลยนะจะมีเรียงรายกันอยู่ในนั้นนะครับโอเคนะครับก็ซึ่งตอนนี้ผมก็เล่นนอกรอบไปนิดนึงแล้วแหละนะครับกับการ ทำให้พวกเครื่องใช้พลังงานไฟฟ้านะครับนู่นนี่นั่น นี่แบตเตอรี่ก็ได้มาแล้ว2ก้อน <laughs> ก็ได้แผงโซลาร์เซลล์เพิ่มมาอีก1อันนะครับ ก็คือผมไม่ได้เล่นนานนะครับแล้วก็มีผลงานชิ้นเอกครับนี่เดี๋ยวลองพาไปดู โดดตรงนี้เขาไม่ตายหรอกมั้ง โอ้โหขาหักเฮ้ย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ตรงเนี้ยคือผม คือจะบอกว่าโดดหลายครั้งมากนะไอ้ตรงเนี้ย คือโดดลงไปค่ายพวกแวมบี้นะครับ แล้วน่าจะโดดบ่อยเกินนะครับ ขาเลยหักโอ้ยมันจะ เฮ้ย จะทำเวรทำกรรมอะไรนักหนาวะเนี่ย โอเคเอาแล้วมันใช้ในกล่องไม่ได้ด้วยต้องออกมาใช้อย่างนี้เหรอ เอาโอ้ต้องมาใช้ในนี้ครับโอเค นี่หักไปหนึ่งข้างโอ้โห อาการสาหัสเลยเมื่อกี้โอเคเดี๋ยวมาดูผลงานชิ้นเอกครับนี่ผลงานชิ้นเอกเลยครับ เอ้าเดี๋ยวอะไรโอเคตอนแรกนะครับ คือผมว่าจะฆ่าเลยแหละแต่มันยังไม่ได้ใช้ประโยชน์ครับก็เลยแบบเก็บไว้ มันจะมีวิธีดองเนื้อแบบไม่จำกัดคือทำรถเข็นแล้วก็ใส่ในรถเข็นไว้อย่างเงี้ย ตอนแรกกะว่าจะทำตัวนี้เพิ่มแต่จะทำเพื่ออะไรนะตัวแรก <laughs> ก็เลยทำรถเข็นดีกว่านะครับนี่สะสมไว้เรื่อยนะครับ ก็คือผมจะรอใช้ครั้งเดียวแล้วคือแล่มาทีเดียวแล้วก็ใช้หัวใจแล้วก็ผมได้เพิ่งได้ไอ้น้องหมูมาอีกครับหมีนี่มา นอกรอบตอนไหนไม่รู้นะผมลืมแล้วนะครับแต่ไอ้พวกแกะนี้ก็มานอกรอบเหมือนกันนอกรอบทุกตัวแหละนะ <laughs> น่าจะครับน่าจะ โอเคนะครับก็ซึ่งเดี๋ยวใน part นี้นะผมว่า จะมาเคลียร์ของในบ้านแล้วก็จะเปิดคลังดีกว่านะจะทำคลังเก็บของดีแล้วกันเพราะตอนนี้รู้สึกว่าแร่ผมจะ ต้องฟาร์มแร่มาไว้เยอะอันนี้คือเผาแล้วไม่ได้เก็บนะ ก็คือผมจะเอาไอ้พวกโต๊ะอย่างเงี้ยแล้วก็ไอ้เตียงนอนหรือที่นอนอะไรเงี้ยขึ้นข้างบน เดี๋ยวที่นอนมันมีแบบใหม่ไหม ไม่มีครับมีแต่โซฟา <laughs> ไม่มีเตียงที่สวยกว่านี้หรอ ก็เดี๋ยวเราจะย้ายไอ้พวกนี้ขึ้นข้างบนกันไอ้พวกตรงพวกเตียงอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวขอเคลียร์ของก่อนแล้วก็ข้างล่างผมจะทำเป็นคลังเลยตอนแรกกะจะทำข้างบนแล้วแต่ ดูทรงแล้วมันไม่ใช่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปตรงนี้ไว้นี่ก่อน โอเคแล้วก็ตรงนี้ผมก็ต้องย้ายเหมือนกันนะ โอเคเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมจะย้ายตรงนี้ทำเป็น ที่นอนเลยแล้วกันครับแล้วห้องครัวทำอีกที่หนึ่ง มันกดย้ายทางนี้ไม่ได้ <laughs> เฮ้ยไอ้ไม้ตรงนี้ยังไม่ลงอีกโอเคเนี่ยห้องครัวผมจะไปตรงนี้แล้วกัน สะดวกสบายดีครับ นี่ติดตรงนี้เลย ไม้นี่เอาไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ <laughs> เผื่อมีอะไรได้ใช้เดี๋ยวย้ายทั้งๆแบบนี้ได้ปะโอเคย้ายไม่ได้ครับ ต้องไว้ถ้วยนี้ออกก่อน เอาแล้ว โอเคนี่ตัวนี้เก็บง่ายครับ ย้ายมาครับ เราจะทำการเคลียร์ของแล้วเคลียร์พื้นที่แถวนี้ครับ นี่โอเค กล่องมาด้วยครับกล่องเก็บของมาด้วยก็ ทำเก็บแถวนี้เหมือนกันเลยนะครับข้างๆกันเลยเอ้ยเดี๋ยว ข้างๆต้องเป็นโต๊ะอาหารนี้ฝั่งนี้หรือโต๊ะอาหารในฝั่งนี้ดิ ฝั่งนี้แหละโอเคเดี๋ยวโต๊ะอาหารในฝั่งนั้นครับ ที่เก็บเราไว้ตรงนี้นี่ติดกับประตูครับ จัดของเรียงของใหม่ <laughs> โอเคแล้วมันใกล้ไอ้บ่อน้ำด้วยนะครับก็เลยไม่ใช่อะไรก็เลยย้ายมาตรงนี้ ดูด้วยครับย้ายมา โต๊ะทำอาหาร นี่ครับติดกันเลยตอนแรกว่าจะเจาะไอ้ตรงนี้นะครับทำเป็นประตู <laughs> แต่ไม่เอาดีกว่านะแบบนี้แล้วสวยแล้ว โอเคแล้วก็ติดเตียงนอนครับ ชั้นชิดมุมเดิมครับ นี่สวยแล้ว แล้วก็เครื่องนู่นนั่นไว้ข้างบนนี่แหละนะครับแต่ไม้ที่ผมย้ายจริง เอาล่ะเดี๋ยวมาย้ายพวกตัวนี้กัน คือเอาไว้ข้างล่างมันก็คราฟง่ายนะแต่ ผมไม่ชอบ <laughs> เดี๋ยวเรียงของดีๆก่อนโอเคตัว advance มันไม่ค่อยได้ใช้หรอกนะครับเอาจริงส่วนมากก็มีแค่พวก เผาลงเผาแร่อะไรนู่นนี่มากกว่าผมว่า ไว้ข้างบนดีแล้วครับ ที่ไปทำที่เก็บของไว้ข้างบนก็เพราะว่าแบบมันขึ้นลง <laughs> ลำบากนะฮะ นี่โต๊ะเคมีไว้ข้างบนให้หมดครับ นี่ไว้ตรงนี้เลย ไม่ยับขึ้นมาปุ๊บใช้ปั๊บ แล้วก็ไอ้ที่ตีเหล็กนี้ผมว่าไว้ข้างล่างแหละตีนะครับ ไว้ประมาณ ตรงไหนดี <laughs> ตรงนี้แล้วกันโอเค ข้างๆตรงนี้แล้วจะได้สว่างหน่อย แล้วก็กล่องผมต้องเคลียร์เรียบเรียงใหม่นะครับก็คือต้องวางให้ชิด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 กันเลยฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับก็จะเคลียร์ฝั่งนี้ก็เคลียร์ เวลาน่าจะต้องได้ทำไว้กล่องเพิ่มนะฮะเอ้ยภารกิจครั้งนี้คือบอกเลยจิ๊บจิ๊บฮะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวผมลืมเอาถ้วยไปใส่ เอาละระหว่างที่เล่นไปเรื่อยผมก็จะฟาร์มพวกของนู่นนั่นไปเรื่อยแล้วกันนะฟาร์ม แบบต้องฟาร์มไปในตัวด้วยนะครับนี่ครับ แล้วก็นี่ไอ้พวกเครื่องนี้ผมเคลียร์เรียบร้อยนะ ได้มา2เครื่องแบบกูยาวๆแล้วตอนนี้เผาแร่ <laughs> ไม่ใช่เผาแร่ดิบดแร่เรียกบดแร่แล้วกันนี่ครับเป็นเครื่องนี้ ใช้แบบ ยังเฟี้ยวครับตอนนี้ แล้วคือแบบทรายผมนี่ยังเยอะ <laughs> เอาทิ้งไปด้วยนะครับทิ้งด้วยเก็บด้วยแต่ส่วนมากผมเก็บ4กองนี้ก็เหลือๆเลยครับ แล้วก็ยังไม่ได้บดสักทีนะ เฮ้ยเดี๋ยวไอ้เครื่องดินเราล่ะเฮ้ยได้เยอะเลยครับ ได้8ชุดแล้วโอเค8ชุดไว้8ชุดนี่แหละนะครับ เราจะเพิ่งทำอย่าเพิ่งทำอย่าเพิ่งอัปเกรดบ้านเดี๋ยวขอเคลียร์ของในบ้านนู้นนี่นั่นก่อน <laughs> โอเคครับย้ายกล่อง เอาตรงนี้มันย้ายมาได้เลยเปล่า เฮ้ยเดี๋ยวมาต้องย้ายไปข้างล่างตรงนี้ก่อน เพราะต้องเรียงกล่องไว้เหมือนเดิมครับ เรียงจากบนลงล่างมันก็จะ ใช้ล่างข้างบนโอเค เอาไอ้นี้มันย้ายมานี่เลย โอเค แถวแรกเคลียร์แล้วก็แถวที่สอง คือมันต้องลงมาก่อนไม่งั้นผมจะลืมว่าที่เคยวางตรงไหน อันนี้อันแรก1 2 3โอเค เรียงตามแถวเดิมครับ ไปแล้วก็ไอ้ตัวนี้มา เรียงเข้าที่เดิม <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวลืมว่าอันไหนไว้ตรงไหน โอเคประมาณนี้ครับ อันสุดท้ายแล้วก็ไอ้กล่องชั้นบนสุดอ่ะคือมันต้องขึ้นอะไรแล้วก็ไปวางครับไม่งั้นแบบมันจะไม่ได้ระดับกันโอเคประมาณนี้ครับ เอาละแล้วก็แถวต่อไปเฮ้ยเดี๋ยวแถวนี้มันจะสุดแล้วโอเคเดี๋ยวผมวางใหม่เลยแล้วกัน ประเด็นคือต้องทำกล่องใหม่ครับ กล่องเก็บอ่ะอย่างเยอะเลยตอนนี้ แล้วก็ไอ้ชั้นวางของมันยังไงอะคือผม ถ้าจะทำให้บ้านมันสวยมันก็ดีเหมือนกันนะแบบ มีอะไรหลากหลายนะ แต่ส่วนมากเก็บในกล่องเนี้ยจะดีผมว่านะ หรือชั้นวางดีอ่ะไม่แล้วกันโอเคผมถนัดไอ้แบบนี้ <laughs> เราไม่ต้องแต่งให้สวยงามครับเรา เน้นกระชั้นชิดโอเค ที่เราก็ไม้แพงอะแบกไปให้หมดเลย โอเค เสร็จเรียบร้อยครับกับกล่องเรา <laughs> โอ้แล้วดูฮะเรียงรายอย่างเยอะโอเค อันนี้เป็นโซนที่เก็บของไอ้เก็บได้ที่ผมน่าจะไปฝั่งนู้นนะ โอเคช่างเถอะเก็บฝั่งไหนก็ช่างเดี๋ยวเราเรียงกล่องก่อน ตอนแรกกล่องผมว่าจะวาง ให้มันมีช่องว่างไว้ วางไอ้เนี่ยครับไอ้หัวฟักทองแต่ ไม่ดีกว่านะครับก็คือเรา อนาคตข้างหน้าเราจะใช้หลอดไฟเลย เราจะเอาฟักทองมาทำไมแต่ฟักทองผมก็ไม่ออกหรอกนะครับก็คือแบบ ให้มันอยู่อย่างเงี้ยแหละนะ คือแบบใส่แล้วก็ใส่เลยไงไม่ต้องห่วงครับเสียดายเสียดาย อุตส่าห์ใส่ทั้งทีนะฮะ โอเคได้แล้วหนึ่งชั้น นี่ได้อีกหนึ่งชั้นป่ะ โอ้ได้ชิดกันอีกนะครับ เฮ้ยน่าจะวางได้อีกตั้งสองกล่องเลยมั้งเนี่ย เฮ้ยได้จริงครับถ้าชิดๆกันจริงอ่ะ โอ้โหคลังอย่างใหญ่ครับ ไอ้ตอนแรกที่แผนผมว่าจะ ทำก็คือแบบทำข้างนอกอีกทีนะก็เลยแบบ มาดูพื้นที่ข้างในแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว แบบนี้เดี๋ยวทำคลังจะมาทำไมวะอยู่ไหนวะเนี่ย ไปฝั่งนี้ ไอ้ตัวไหนโดนวะเนี่ย มาล็อกวากวากอยู่เนี่ย เดี๋ยวตัวไหนโดนตัวไหนโดนโอ้ยมาสเฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้ตอนนี้ไม่ได้ใส่เกราะเองละ ทีนี้อย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่งโอเคตายไปซะ เอาไอ้ตัวนี้ยังไม่ตายโอเค เอาเมื่อกี้เสียงร้อนนึกว่าไอ้ตัวนี้ตาย เดี๋ยวไอ้ตัวไหนโดนวะเนี่ย อยู่ไหนอะเดี๋ยว จะเพิ่งห่วงว่าอยู่ไหน อยู่ตัวเองก่อน มันมี น่าจะมีตัวหนึ่งนะที่โดนกับดักครับ มันมีเสียงร้องอยู่อะแต่กับดักมีแถบนี้กับแถบนู้นไม่ใช่หรอ ฝั่งนู้นหรอ ฝั่งไหนวะ นี่ไงครับเจอแล้ว โอ้โห ไอ้สองตัวนั้นก็วิ่งย้อนไปสักไกลเลยแล้วไม่ได้อะไรเลยโอ้ได้อลูมิเนียมมาครับ โอเค เห็นไหมฮะพวกแบมบี้เริ่มฉลาดแล้วไหม <laughs> ไอ้ตรงไหนที่มีกับดักอ่ะมันจะไม่ค่อยไปนะฮะมันจะไปตรงที่แบบไม่มีกับดัก โคตรฉลาดเลย โอ้แล้วได้น็อตกับไอ้นี่มา น็อตกับแร่ครับอลูมิเนียมไม่ค่อยได้ใช้ด้วยไม่ค่อย ได้ใช้บ้านอะไรแทบจะไม่เหลือแล้วตอนนี้ โอเคเดี๋ยวมาทำต่อเลยครับ ต่อให้เสร็จ โอเคแล้วก็ตรงนี้น่าจะขยับเขยื้อนอีก อันนี้มาก่อน หน้าฟักทองเอาไปตรงหน้าประตูนี่ สว่างสวยขึ้นครับ โอเคครับสรุปแล้วแถวสุดท้ายวางไม่ได้อ่ะ <laughs> มันติด มันติดแจเลยครับโอ้โหไม่ได้ครับ แถวสุดท้ายต้องวางเป็นอีกแนวหนึ่งใช่ปะ หรือแถวสุดท้ายตรงนี้ผมจะไม่ทำดิ เอาเป็นอะไรมาวางดิงั้น เอาเป็นโต๊ะแล้วกัน <laughs> ขนขึ้นไปแล้วขนลงมานะเอาเป็นตัว advance แล้วกันครับ คือสามารถใช้บ่อยนะไอตัวเนี้ย ทำพวก electronic part อะไรนู่นนี่นั่นเยอะครับ โอเคเป็น advance แล้วกัน เดี๋ยวเอา ไฟขยับเข้าไปดีกว่า นี่ครับเฮ้ยอย่างน้อยก็มีไฟ แล้วก็ advance วางตรงนี้เลยครับ โอเคเรียบร้อยนะ วางตรงไหมเนี่ย ตรงไม่ตรงไม่รู้อะเอาละครับฝั่งนี้เราก็เคลียร์ ไม่ใช่ว่าจะมีคลังแบบเป็นคลังแบบล้นเลยครับต้องมีอะไรประดับด้วย <laughs> แล้วก็เครื่องประดับเรามาเนี่ยนะครับพวกเฟอร์นิเจอร์อะไรอย่างงู้นอย่างนี้นะครับพรมต้องมีดิ พรมเหรอ แต่อยากทำช่วงอัปเกรดบ้านเสร็จนะ เอาจริง แต่โอเคเดี๋ยวขอเคลียร์กองก่อน เคลียร์กองนี้ออกไป มาเนี่ยไปวางกองก่อน <laughs> วางกองให้เสร็จก่อนนะ วางไปแล้วก็ตรงนี้ก็วางไฟเหมือนเดิม แล้วจะเอามันออกมาเพื่อ <laughs> โอเคเนี่ยเพิ่มความสว่างแล้วก็แถวนี้ก็ไว้อย่างนี้แล้วพอดีแล้วเหลือแค่เฮ้ย มันจะวางอีกกองหนึ่งได้ไหมเนี่ย ลืมดู เคลียร์ไปเช็คก่อนเช็คก่อน ถ้าวางไม่ได้ก็ต้องถอดไฟทิ้งก่อน เก็บถอดไฟมา เรียบร้อยครับ แถวสุดท้ายแล้วก็รู้สึกว่าไฟผมจะติดอีกแล้วนะมันจะวางได้ไหมเนี่ย โอเคเฮ้ยยังดีที่วางได้ <laughs> นึกว่าจะวางไม่ได้เดี๋ยวไอ้ไฟตรงนี้เดี๋ยวผมขยับเข้าไปนี้แล้วกัน รู้สึกมันจะออกมาข้างนอกเกินไปครับ นี่จะวางให้เรียบๆครับ แล้วก็เหลือหนึ่งอัน แล้วมันเสียได้ไงวะเนี่ยเฮ้ยไปข้างนอกเปล่า โอเคเอ้ย ผมจำได้ตรงนี้เคยมีอ๋อน่าจะโดนแบมบี้ตบไปเมื่อ part ไหนไม่รู้ครับ ตบไปพร้อมไอ้ประตูมา <laughs> พังไปเลยนะฮะ โอเคเรียบร้อยครับคลังเราโอ้โห อย่างเรียบครับอย่างเรียบอย่างหรู ตอนนี้ท่านจะใส่อะไรก็แล้วแต่ท่านแล้วตอนนี้ <laughs> เอาละฮะสุดท้ายก็เคลียร์เดี๋ยวมาดูไอ้พวกตกแต่ง ข้างบนผมน่าจะไว้แบบนี้แหละนะ เดี๋ยวต้องย้าย ไม้นี้ลงไปดิอ้าวย้ายไม่ได้มันติดไม้ <laughs> โต๊ะคราฟไว้ตรงนี้แหละนะครับโต๊ะคราฟ เอาล่ะเดี๋ยวมาตกแต่งพวกเฟอร์นิเจอร์ข้างบนบ้านดีกว่า ข้างล่างเดี๋ยวเพิ่งตกแต่งครับ มาดูกันว่าเราสามารถทำเฟอร์นิเจอร์อะไรได้บ้างนะฮะของตกแต่ง มีตู้โอ้ยอย่างหรูครับแล้วที่นอนทำไมไม่เปลี่ยนวะเนี่ย <laughs> มีตู้เอ้ยตู้ตรงไว้ข้างบนนะครับนี่ น่าเก็บของด้วยผมว่าโอเคแล้วใช้อะไรทำเนี่ย ไม้แพงกับตะปูโอเคเอาจริงของตกแต่งน่าทำช่วง late game อะไรประมาณนี้ครับแต่ไม่ฮะเราจะทำมันตอนนี้เลย <laughs> เฮ้ยแล้วก็ตู้นี้ด้วยโอเคตู้นี้อีกทีครับ เดี๋ยวนะ เพิ่งฆ่ามันไปหยกๆไม่ใช่เลยพวกแบมบี้เนี่ย อยู่เรื่องก่อนตอนนี้ผมไม่ได้เกาะเอ้ยไม่มีเกาะยังไม่ได้ใส่เกาะ มันตกฝั่งไหนวะเนี่ยเดี๋ยว ฝั่งนี้อีกโอ้ยเอาดิเอาดิโดนรวบหนามอ่ะเอาดิโอเคตายหนึ่งครับ โอ้ยไอตัวใหญ่อีก โอ้มันปล่อยพลังไกลโอ้ยแล้วรั้วพังไอ้นี่ รั้วตูพังรู้จักเปล่ามันทำยาก ไอ้วิ่งไปไหนวิ่งไปไหนวันนี้ไอ้ตัวเขียววันนี้ดิ ตายไปซะ เอาโอเคหยิบของด้วย โอ้ยรั้วมันยิ่งต่ำยากไปตีมาแตกทำไมวะเนี่ยตัวไหนตีไว้ไอ้บอสตัวใหญ่อะ mini boss ครับ โอ้โห เอาได้ตะปูมาพอดีครับ โปเชะแล้วก็ วางไว้ก่อนครับเดี๋ยวเราค่อยมาวางกันทีหลังเดี๋ยวค่อยมาทำอีกที อันนี้ไว้ นั่งเล่นบนบ้าน อันนี้จะเป็นห้องรับแขกดี ไม่ดีกว่านะครับไอ้ตรงนี้ไม่ โอเคเอาแค่ ไอ้นี้ก็พอ โอเคเรียบร้อยครับ ใส่อะไรไม่ได้ด้วยโอ้โหไปแค่ของประดับ <laughs> ประดับจริงก็นึกว่าจะแบบสามารถใส่ของนู่นนี่นั่นได้นะครับโอเคประดับไปนิดนึงก็ยังดีครับ แล้วก็ไฟดี เดี๋ยวมันต้องมีไฟมันต้องมีไฟครับบนบ้านเหรอ จัดมาอีกครับฟักทองเหมือนเดิม <laughs> โอเควางมุมนี้แล้วก็ตรงนี้อีก มุมหนึ่งแล้วก็ ตรงนี้ครับตรงนี้โอเคแล้วก็ข้างๆไอ้ตัวนี้อีก ประมาณนี้ครับ ตรงนี้ก็ต้องมีครับนี่แล้วก็ ข้างนอกด้วยเอ้ยเพิ่มแสงสว่างให้หมดครับ เอาละนี่ครับ เคลียร์ตกแต่งบ้านนี่เราตรงนี้ด้วยไม่ดีกว่าเดี๋ยวมันบังกล่อง แล้วก็ตรงนี้ที่ทอภาพเอาจริงที่ทอภาพผมว่ามัน ได้ทำแค่ช่วงต้นเกมนะครับคือทำไอ้พวกชุดแล้วก็หมวกแล้วก็นู่นนี่นั่น แต่มันอาจจะได้ทำอีกสักพักละมั้งไม่รู้ว่าไม่ใช่ทำอะไรบ้าง <laughs> ลืมไปหมดแล้วฮะไม่ค่อยได้ใช้ไง เอ้ยโอ้ข้างล่างเคลียร์ ล่างมีไฟหมดแล้วนะ เฮ้ยเดี๋ยว เอาไม้สติ๊กอยู่จะมาอุ้ยมาบ่อยจริงเว้ย จะตายไปเอ้ยเดี๋ยว ทำไมพวกพี่มาบ่อยจังเอ้ยตูจะตายไว้เหลือ20แล้วโอเคไอตัวนั้นไปไหนอีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวไปไหนวะเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนดูก่อน เอ้ามันมี4ตัวไอตัวที่ยืนยิงข้างหลังไปไหนละ หลบวะหลบเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงอะจะรอบหลังก็บอกโอ้ยเฮ้ยเอาแล้ววะอยู่ไหนวะ ฮะเดี๋ยวนะ เสียง ฮะ เดี๋ยว มันวักแอกวักแอกอยู่ไหนเอาข้างนอกไปตอนไหนไปตอนไหนฮะ เดี๋ยวจะช่วยส่งคอร์สโอเค เฮ้ยมันแอบออกมาตอนไหนอะแล้วมันเข้าทางไหนเมื่อกี้ โอ้เข้าทางประตูรั้วที่มันพังฮะ นั่นไงฮะบอก โคตรฉลาดเลยแบมบี้ตั้งแต่เขาอัปเดตมาเนี่ย ฉลาดเกิน โอเคเดี๋ยวเคลียร์ตัวเองก่อน โอ้กำลังเก็บไม้แพงอยู่ดีๆนะ ผมว่านะตัวเองไม่ปลอดภัยครับต้อง ไปเอาชุดเกราะมาใส่แล้วอะ ชุดเกราะรียัง เอาชุดเกราะยังไม่รีถ้าชุดเกราะนะเข้ามาแขวนไว้แบบนี้นะคือมันจะไม่รีคืนนะ ดูดิมันยังเหลือ22เท่าเดิมเลยผมเอามาเก็บไว้นะนานแล้วนะจริงแล้วพวกที่ใส่ในกล่องก็คือแบบ น่าจะเต็มหมดแล้วมั้งเนี่ยฮะไอ้พวกนี้เต็มหมดแล้วนะ เอาแล้วเอา เก็บคืนไม่ได้ด้วยของเต็ม <laughs> เอาแค่รองเท้าก็พอครับ มาบัมบี้มาปล่อยคืนนะช่วงนี้ไม่รู้เป็นไร โอเคเดี๋ยวแบกฟักทองมาเลยแล้วกันครับ ขี้เกียจถือไปครับกว่าจะถือไปถือมานี่คนลำบากเลย วางมันตรงนี้แหละเอาละแล้วก็ออกมา ให้พอแล้วคือต้องวางคืนนะครับวางแล้ว วางกับพื้นแล้วก็ค่อยหยิบมาใหม่อ่ะ โอเค วางคืนอีก หยิบมาแล้วใส่เลยไม่ได้นะไม่รู้เป็นอะไร โอเคเรียบร้อยสว่างจ้าเลยตอนนี้ โอ้ทั้งบ้าน <laughs> เต็มไปด้วยไฟนะครับ หัวเตียงน่าจะเคลียร์โอเค ไปแบกกลับไปพี่ไม้ <laughs> เอาของพี่แกมมาด้วยก็กรุณาเก็บคืนด้วยนะเดี๋ยวพี่แกมโมโหไม่มีที่ใส่ อุ้ยโอ้ยตกใจหมด <laughs> เอาละครับคือตอนนี้ พลังงานไฟฟ้าก็แบบรู้สึกจะแบบใช้แบบเหลือๆแล้วนะฮะ นี่ครับถ้าทำไอ้พวกนี้คือแบบเหลือกินเหลือใช้เลยครับ แล้วก็กลางคืนติดลบแค่16เองนะก็คือผมเปิดใช้เฮ้ย คือผมเปิดใช้หมดทุกอย่างเลยอันนี้ก็เปิดใช้อู้ ทราย500ครับทิ้งไปครับเหลือไว้แค่ไอ้ iron flat ก็พอ <laughs> นี่ครับคือบอกเลยเครื่องเดียวนี้แบบแป๊บๆก็ได้ iron flat แล้วครับ ตอนนี้มี300ก้อน300ก้อนหาร5ก็ไม่รู้ได้เท่าไหร่ <laughs> นั่นก็คือจำนวนที่จะเป็น iron ให้เรานะครับโอเคผมว่านะไอ้บ้านน้ำเราต้องมาแล้วแหละนะช่วงนี้คือผมขี้เกียจต้มน้ำแบบ เก็บมาแพงก่อน ถ้าจะทำบ้านน้ำมันก็ต้องมีควบคู่ก็คือพลังงานไฟฟ้าอีก <laughs> บ้านน้ำรู้สึกจะใช้เยอะมั้ง150มั้งครับ โอเค เยอะไม่เยอะไม่รู้ครับแต่เราต้องจัดแล้ว บ้านน้ำก็ต้องอยู่ในน้ำสิ เฮ้ยอะไร เจอประเด็น ไอปีแกะเองจะไปไหนเองอยู่ในบ้านข้าเองไม่มีทางออกหรอก อุ้ยเดี๋ยวรู้สึกว่า AI มันจะฉลาดขึ้นปะ หรือว่าไม่มีก็ โอเคนี่ครับ ไม่ต้องไปล่านะไอพวกสัตว์นี่คือมันมาที่บ้านเองเลยอะ เดี๋ยวเอามันขึ้นจากน้ำก่อน <laughs> แล้วก็เรามีตู้เย็นแบบinfinity นะครับตู้เย็นแบบไม่ต้องใช้พลังงานนะ <laughs> นี่มีตู้เย็นแบบไม่ต้องใช้พลังงาน นี่ครับตู้เย็นล่องหน มารีบๆหน่อยเดี๋ยวมันหาย <laughs> นี่มาแล้วครับของเลเรา ไปประดับได้ อ๋อเหมือน เห็นสัตว์อีก เอ้ยแต่ทำไมมันไม่มีเจ้าแพะมาเลยทำไมมีแต่แกะมาวะเนี่ย เอาละฮะนี่ ตัวที่3แล้วแกะอย่างเยอะ <laughs> แล้วแต่ละตัวที่แบบ แร่ทั้งนั้นครับ เขาเรียกว่าอะไรเป็นของประดับเลยก็ว่าได้ไอ้พวกนี้คือมันหายไม่เป็นไงมันดีตรงนี้เลยนะครับนี่แล้วก็มีไอ้มาปลาอีกหนึ่งตัว ที่ผมยังไม่แลกขึ้นเคียงไว้เฉยๆอ่ะโอเคเดี๋ยวมาต่อเรื่องบ้านน้ำเราต่อดีกว่า <laughs> เดี๋ยวขอ save ตัวเกมด้วยเลยแล้วกัน เดี๋ยวผมกลัวแวมบี้มันมาแล้วมัน พังบ้านโอเคเดี๋ยวเก็บหินไปใส่นะก่อน โอ้ยนี่ครับเกือบเต็ม เกือบล้นนะเดี๋ยวมาใส่นี่ก่อน <laughs> น้ำหนักเกินโอ้ยอย่างเยอะครับ3เครื่องนี่แบบล้นๆเลยตอนนี้นะครับ แทบจะบดไม่ทันอ่ะ แต่ไม่เป็นไรฮะเราบดแบบตลอด24ชั่วโมงแล้วครับ พลังงานเหลือๆตอนเนี้ย พลังงานตอนนี้คือผมจุได้10,000นะ คือแบบเหลือๆครับตอนนี้ โอเคแป๊บเดี๋ยวมาลุยบ้านน้ำเราต่อเลยแล้วกัน เอ้ยค้างอีกซะเอาจริงตอนผมเล่นนอกรอบอะกระโดดลงมาตรงเนี้ยไม่เห็นเป็นไรสักทีครับแต่พออัดคลิปทีไรนี่ทำไมขาหักเราต้องมีอะไรลำบากทุกทีวะเนี่ยโอเคเอาใหม่เนี่ยฮะทำไมมันถึงหักหรืออาจผมจะกระโดดลงไปด้วยถ้าเราเดินลงแบบนี้ไม่น่าจะหักเอาอีกทีถ้ามันจะหักอีกอะโอเคเลื่อนรถเฉยๆครับ ระดับนี้น่าจะแบบเดินลงธรรมดาได้แต่ถ้ากระโดดด้วยลงมาด้วยนี่คือแบบไม่ไหว <laughs> โอเคเดี๋ยวมาเคลียร์บ้านน้ำดีกว่าบ้านน้ำก็ต้องทำในน้ำ นะฮะประมาณนั้น <laughs> บ้านน้ำไปทำบนบกมันก็ไม่ได้ดีโอเค นี่ครับถ้าวางบนนี้ไม่ได้นะ ฮะ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอซีซั่นแรกที่ผมเล่นมันวางบนนี้ไม่ได้นะ เล่นเอาอีกแล้วฮะอัปเดตใหม่นี่คือเล่นผมอีกแล้วนะ มาน้ำต้องวางในน้ำดิมันถึงจะใช่นะครับ งั้นผมขอวางในน้ำประมาณแถวๆนี้แล้วกัน แบบ เป็นเครื่องประดับโอ้ ถ้าไว้ข้างบนอ่ะคือพื้นที่มันรู้สึกจะเปลืองไปหน่อยนะครับเนี่ย ไว้อย่างนี้นะแบบเปลืองพื้นที่นะ งั้นไว้ในน้ำนะดีครับ โอเคประตูเข้าคือเราไม่ต้องเข้าไปใช้ไปแล้วไง งั้นวางติดนี้เลยครับ อ่ะประมาณนี้ครับ แล้วก็วัตถุดิบในการใช้ก็คืออลูมิเนียม เป็นแร่ที่แบบหายากในตอนนี้แล้วก็คือผมเอาไปใส่ กังหันลมหมดแล้วครับ <laughs> กับพวกอิเล็กทรอนิกส์นะครับพวกเครื่องใช้ไฟฟ้า ไม้ ซุง12ครับก็ไม้แพง25อันนี้ไม่เป็นไรครับก็ electronic part มีครับมีเราพอทำได้เอาละ เดี๋ยวเราวางโครงการไว้ก่อนนะครับแล้วก็ไอ้เครื่อง มันต้องมีอันนี้ควบคู่กันไปด้วยครับ ก๊อกน้ำเขาเรียกว่าอะไรอะแทงน้ำวะ อยู่ในหมวดอาหารนะครับ อันนี้ครับ นี่เป็นก๊อกน้ำแบบที่กินได้เลยครับ เราต้องไว้ ตรงนี้เลยครับนี่ทางออกทางเข้าครับ ปั๊บกินปั๊บไม่ต้องเผาน้ำอีกต่อไปแล้วนะครับเฮ้ย ก็เดินเข้ามาปุ๊บอยากกินก็ซดเลยครับ แล้วก็ใช้อลูมิเนียม hopper แล้วก็ตะปูนะครับ คือผมจะทำ คู่กันเลยถ้าไปทำคู่กันคือบ้านน้ำทำมาเพื่ออะไรครับ เท่าที่ผมรู้ๆบ้านน้ำก็จะมีประมาณนี้แหละนะครับก็ทำไว้คู่กับน้ำ ไม่รู้ว่ามัน ใช้กับไอ้พวกนี้ได้เปล่า ทำบ้านน้ำปุ๊บไอ้พวก แปลงผักนี่เย็น <laughs> เปียกทั้งวันนี้ก็ไม่ใช่นะครับ โอเคครับก็สำหรับ The Infected ใน part นี้ผมคงต้องขอลาเพียงนี้แล้วกันครับเดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวเราจะมาทำให้บ้านน้ำกันต่อนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับแล้วเจอกันใหม่ใน part หน้าครับสวัสดีครับ